Test ตัดยางด้วยใบมีด AQUA SERIES อันใหม่ครับ ตัดทั้งหมด 8 แผ่นต่อเนื่อง ดูว่ามันจะไปรอดไหม ไปแผ่นที่ 1ฮึบ ยังสวยอยู่ยังสวยอยู่ผ่านไปแล้ว3แผ่น3แผ่นยังสวยอยู่นะจ๊ะ เอาแผ่นที่ 4แผ่นที่ 4ก็ยังสวยนะยังไม่ได้หักใบเลย ไปแผ่นที่ 5 let's go ฮึบแผ่นที่ 5 ก็ยังเฟี้ยวแผ่นที่ 6เฉียบแผ่นที่ 7และแผ่นที่ 8แอะ ยังไม่ได้หักเลยนะจ๊ะ มันยังไม่สาแก่ใจชาย 8 ไม้เมื่อกี้นะครับ จะเอามาตัดยางอีกด้านด้วยใบมีดใบเดิมเหมือนที่ตัด 8 แผ่นที่แล้วนั่นแหละ ดูกันว่า8บวก8 16 แผ่น มันจะตัดรอดไหม ถ้าแผ่นไหนบินเนี่ย โอเค เดี๋ยวซื้อเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้าเอง มีพยานด้วยแม่ง แผ่นที่ 9มีอาการดื้อนะฮะ แต่ยังไม่ดังป๊อแป๊ะนะ ใช้แรงเยอะกว่าแผ่นแรกๆครับ แต่เพราะว่าแผ่นที่ 9 ถึง 16 เนี่ย มันเป็นยางรุ่น Spin Power ซึ่งมันจะตัดง่ายกว่า 8 แผ่นแรกที่เป็น 007 พอสมควร ระวังแผนมาแล้วเว้ย ตอนคมเอาไปตัดยางแข็ง พอตอนมันคมน้อยลงก็ตัดยางนิ่ม นี่ไงเห็นไหม Spin Power เนี่ยไม่ต้องคมมากก็ตัดสวยนะฮะ แต่ใบนี้ไม่คมจริงดูดิ ยังไม่มีอาการขอบแตกนะ12 แผ่นไปแล้ว ไป 13ฮึบ เสียงมีชวนหวาดเสียวอยู่นิดหน่อยฮะแต่ว่าก็ไม่แตกนะขอบเนียนอยู่ แต่เสียงนี่ใบมีดเริ่มจะใกล้จะไม่ไหวแล้ว แผ่นที่14แรงแขนคนตัดใกล้หมดแล้วฮะแผ่นที่15เอ้ย เฮ้ยมีเสียงว่ะมีเสียง แต่เสร็จเดี๋ยวมาดูว่าแตกไหม ไม่แตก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 สวยอยู่ แผ่นสุดท้ายดูจะได้เสียตังค์เปล่า ฮึบ หมดแรง ฮึบ พามยังสวยอยู่ รอดตายไม่ต้องจ่ายตังค์16 แผ่น สบายหรือเปล่า แผ่นที่14ขึ้นไปก็หนักเหมือนกันนะ